ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเซ็งหนักอีซักผ่าตัดข้อเท้ากระดูกน่องแตกพักยาวไม่มีกำหนด ลิเวอร์พูลแถลงการยืนยันอเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าและกระดูกน่องแตกเรียบร้อยแล้วและไม่สามารถกำหนดระยะเวลาในการพักฟื้นร่างกายว่านานแค่ไหน อีซักต้องเจอกับเรื่องสุดโชคร้ายหลังได้รับบาดเจ็บหนักจากการโดนมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเสียบในจังหวะยิงประตูเกมที่ช่วยหงส์แดงชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับอาการบาดเจ็บดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณกระดูกน่องรวมถึงความเสียหายเพิ่มเติมที่ข้อเท้าส่งผลให้อีซักจำเป็นต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยทันทีเมื่อวันจันทร์ที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมาและตอนนี้การผ่าตัดประสบความสำเร็จด้วยดี แถลงการของลิเวอร์พูลระบุว่าหลังจากการตรวจวินิจฉัยแพทย์ได้ทำการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าในวันนี้ซึ่งรวมถึงกระดูกน่องแตกด้วยการฟื้นฟูร่างกายของอีซักจะดำเนินต่อไปที่ศูนย์ฝึก AXA Training Center โดยยังไม่มีการกำหนดกรอบเวลาสำหรับการกลับมาลงสนามของเขาทั้งนี้จากอาการบาดเจ็บดังกล่าวมีความเป็นไปได้ว่าอีซักซึ่งยิง ทั้งนี้จากอาการบาดเจ็บดังกล่าวมีความเป็นไปได้ว่าอีซักซึ่งเพิ่งยิงได้3ประตูให้กับลิเวอร์พูลจากการลงเล่นในทุกรายการอาจจะต้องพักยาวอย่างน้อยจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยทีเดียว เลวิส ติลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าหลังจากที่สโมสรลิเวอร์พูลทราบถึงอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อีซักอย่างชัดเจนแล้วตอนนี้ขั้นตอนต่อไปของสโมสรก็คือการมองหาทางออกที่ดีที่สุดในเรื่องนี้การขาดหายไปของอีซักเป็นเวลาหลายเดือนนั้นซึ่งทำให้เห็นได้ชัดว่าทีมของอาร์เนอร์ขาดผู้เล่นแนวรุกอย่างมากและหากมีเงินพอพวกเขาต้องรีบดำเนินการซื้อผู้เล่นเข้ามาในเดือนมกราคมนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือระยะเวลาการฟื้นตัวของอีซักนั้นดูดีกว่าที่หลายคนภายในสโมสรกังวลเอาไว้หลังจบเกมในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาและมีโอกาสที่เขาจะกลับมาลงเล่นอีกครั้งในฤดูกาลนี้ ทีมงานสตาฟโค้ชของทีมลิเวอร์พูลทุกคนรู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่ผู้เล่นรายนั้นมิกกี้ ฟานเดอร์เฟนของสเปอร์ไม่ถูกลงโทษจากการเข้าสกัดใส่อเล็กซานเดอร์ อีซักจนต้องเจ็บหนักถูกเปลี่ยนออกจากสนามในทันที ซึ่งในแมตช์ที่ผู้ตัดสินอย่างจอห์นบรูคแจกใบแดงให้กับผู้เล่นสเปอร์อย่างชาบีซีมอนและคริสเตียนโรเมโลแต่กลับไม่มีอะไรเลยสำหรับผู้เล่นอย่างมิกกี้ ฟานเดอร์เฟนในจังหวะนี้พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าแม้ว่าจะไม่มีระยะเวลาขอบเขตในการรักษาและฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อีซักและคาดว่าเขาจะต้องพักนานหลายเดือนแต่สโมสรลิเวอร์พูลยังคงมองโลกในแง่ดีว่ากองหน้ารายนี้จะกลับมาลงเล่นให้กับทีมหงส์แดงได้อีกครั้งในฤดูกาลนี้ตอนนี้อีซักจะพักรักษาอาการผ่าตัดจากนั้นมีกำหนดการที่จะเข้ารับการฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บในทันทีที่ AXA Training Center ในโปรแกรมพิเศษส่วนตัวของเขา อีซักกำลังใจดีมากและยังคงมองว่าเขาจะกลับมาเล่นให้กับทีมทันก่อนที่ฤดูกาลนี้จะสิ้นสุดลงไป เจโบทรอยอดีตกองหน้าอังกฤษชี้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเซนเตอร์ท็อตแนมฮอสเปอร์ควรโดนแดงจังหวะเสียบซึ่งทำอเล็กซานเดอร์อิซัคหอกค่าตัวสถิติลิเวอร์พูลขาหักขณะที่อดีตเป่าพรีเมียร์ลีกเห็นต่างไปในจังหวะอีซักยิงประตูได้ฟานเดอร์เฟนพยายามขัดขวางแต่ไม่สำเร็จและยังทำให้ดาวเตะราคา130ล้านปอนด์บาดเจ็บโดนเปลี่ยนออกฟานเดอร์เฟนไม่ตั้งใจทำร้ายอีซักชัดเจนว่าเขาแค่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันประตูโบทรอยกล่าวในรายการวิเคราะห์คำตัดสินประจำสัปดาห์ ขณะเดียวกันฟานเดอร์เฟนก็ยังสมควรโดนใบแดงจากจังหวะพุ่งเข้าเสียบโดยควบคุมตัวเองไม่อยู่มันเป็นการเล่นที่เสี่ยงอันตราย ฟานเดอร์เฟนไม่มีทางเข้าถึงบอลแล้วอีซักยิงบอลไปก่อนที่เขาจะเข้าปะทะเสียอีกหากเกิดกลางสนามมันจะเป็นใบแดง อีซักขาหักจากการปะทะครั้งนี้นั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าเดอเฟนใช้แรงมากแค่ไหนมันเข้าเกณฑ์ทุกอย่างสำหรับใบแดงแต่เป็นเพราะอีซักยิงประตูได้ทีมงานผู้ตัดสินจึงปล่อยผ่านไปอย่างไรก็ตามเดอร์มอต กาลาเกอร์อดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกร่วมจัดรายการอยู่เห็นต่างไปความเห็นของโบทรอยทำให้ผมอึ้งผู้แขวนนกหวีดไปเมื่อปี 2007 แสดงทัศนะบ้างผมมองไม่เห็นว่าฟานเดอร์เฟนทำอะไรผิดจากนักฟุตบอลทั่วไปผมคงแปลกใจมากหากจังหวะแบบนี้เป็นใบแดงไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนของสนาม เหล่าผู้เล่นอ่านจังหวะเข้าบอลผิดพลาดเป็นเรื่องปกติกรณีนี้ฟานเดอร์เฟนเข้าช้าเล็กน้อยและมันไม่ใช่ใบแดง ฟานเดอร์เฟนไร้ความผิดคาราเกอร์ป้องกองหลังสเปอร์ทำอีซักสอดเดี้ยงยาว ฟานเดอร์เฟนปรากหลังทีมสเปอร์ถูกบางเสียงชี้ว่าสมควรได้ใบแดงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ไก่เดือยทองเปิดบ้านพ่ายต่อลิเวอร์พูล 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในจังหวะเข้าปะทะใส่อีซักจนทำให้สตาร์ทีมชาติสวีเดนซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมดังกล่าวบาดเจ็บและต้องเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังสอยตะข่ายพาทีมเยือนนำ 1-0 ในต้นครึ่งหลัง กระนั้นก็ดีในฐานะอดีตกองหลังคาราเกอร์ซึ่งรับใช้หงแดงสโมสรเดียวตลอดชีวิตยืนยันว่าฟานเดอร์เฟนไม่สมควรโดนตำหนิแม้อาจทำให้อีซักต้องเดี้ยงยาว มันเป็นผลเสียครั้งใหญ่เพราะผมคิดว่าลิเวอร์พูลเหลือกองหน้าแค่รายเดียวเท่านั้นมีการพูดคุยกันมากมายถึงการเข้าปะทะจากนักเตะสเปอร์แต่ส่วนใหญ่ไม่ฉลาดคาราเกอร์เอ่ยเมื่อ 22 ธันวาคมต่อสกายสปอร์ตผมพาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งของฟานเดอร์เฟนและผมต้องเข้าปะทะเช่นกันเขาพยายามเข้าบล็อกและมันเป็นการลื่นไถลเขาต้องเข้าปะทะคุณไม่อาจปล่อยให้กองหน้าง้างยิงในจังหวะนั้นได้มันเป็นความโชคร้ายของอีซักอย่างแท้จริงมันน่าจะเป็นเกมแรกๆที่เราได้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของเขาในชุดของลิเวอร์พูล แอนดี้โจนจาก The Athletic เปิดเผยสเปคผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพเข้ามาในช่วงตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ หลังจากอาการบาดเจ็บของอเล็กซานเดอร์ อิซัคอาจจะทำให้หงส์แดงต้องเปลี่ยนแผน และกลับเข้าสู่ตลาดรอบที่ 2 ที่กำลังจะเปิดทำการในเร็วๆนี้ และตำแหน่งแนวรุกจะถูกมองว่าเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลนั้นต้องการอยากที่จะเพิ่มเติมเข้ามามากที่สุดเช่นกัน และผู้เล่นที่พวกเขาต้องการก็จะเป็นในลักษณะที่กองหน้า สารพัดประโยชน์ที่สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งหมายเลข 9 และปีกซ้ายขวาจะเป็นที่ต้องการอย่างมาก เนื่องจากแนวรุกยังขาดผู้เล่นที่มีคุณภาพในเวลานี้ เดอะการ์เดียนรายงานว่าลิเวอร์พูลหวังที่จะคว้าตัวอองตวนเซเมนโยปีกจากบอร์นมัธด้วยค่าฉีกสัญญา 65 ล้านปอนด์ โดยมีรายงานว่าปีกฟอร์มดีรายนี้ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวสำหรับการย้ายทีมในเดือนมกราคมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็สนใจในตัวนักเตะทีมชาติกาหน้าวัย 25 ปีรายนี้เช่นกัน แต่เชื่อกันว่าเขาต้องการย้ายไปเล่นที่แอนฟิลด์มากกว่า และด้วยอาการบาดเจ็บที่รุนแรงของอเล็กซานเดอร์ อิซัคทำให้หงส์แดงไม่มีทางเลือกที่จะต้องคว้าตัวแนวรุกเพิ่มเข้ามาสู่ทีมในตลาดซื้อขายในเดือนมกราคมนี้ คาเวโซเฮโคจากสกายสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลมีแผนที่จะเซ็นสัญญากับกองหลังตัวกลาง ปีกและกองกลาง และแผนนี้อาจเร่งดำเนินการให้เร็วขึ้น และอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลยังคงสนใจในตัวมาร์คเกฮีและเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของอองตวนเซเมนโยเช่นกัน และถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเซเมนโยจากบอร์นมัธผมเชื่อว่าเขาจะตัดสินใจย้ายไปที่ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่ามิลอส เคอร์เคสยกฟลอเรียน เวียร์ตซ์เป็นคู่หูฝั่งซ้ายที่ยอดเยี่ยมเลยในเวลานี้ ตอนนี้ผมกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์กำลังก่อตัวความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นยิ่งแล้วล่ะ พวกเราเล่นด้วยกันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ และผมหวังว่ามันจะเล่นได้ดีต่อไปเรื่อยๆ แบบนี้ต่อไป ผมชอบการเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของโค้ชในเวลานี้ เพราะผมคิดว่าผมมีอิสระมากขึ้นและได้เล่นกับฟลอร์มากขึ้น เราเคลื่อนที่ส่งบอลและเล่นลูก 1-2 กันบ่อยมาก ผมรู้สึกว่าตัวเองเข้าไปในเขตโทษของฝ่ายตรงข้ามบ่อยขึ้น และได้รับบอลมากขึ้น และได้เปิดบอลเข้ากรอบเขตโทษบ่อยขึ้นด้วยฮะ คาเวโซเฮโคกูรูนักข่าวสายซื้อขายจากสกายสปอร์ตรายงานว่าทีมที่อองตวนเซเมนโยกระสันอยากย้ายไปร่วมทีมที่สุดก็คือลิเวอร์พูลและหากทีมหงส์แดงจริงจังเขาก็พร้อมลงเอยด้วย ในขณะที่เดอะการ์เดียนก็ไม่ยอมน้อยหน้ารายงานข่าว Exclusive บอกตัวแทนของหงส์แดงกับเซเมนโยได้พบปะพูดคุยกันในช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาและการเจรจาเป็นไปได้ด้วยดี ตัวนักเตะแฮปปี้และยินดีย้ายไปร่วมทีมด้วยทางด้านเดวิดออสตินก็มีอัปเดตเช่นกันโดยบอกว่าปัจจุบันจะมีแค่แมนเต็ดและแมนซิตี้ที่ดูจะจริงจังกับดีลนี้ มีการติดต่อพูดคุยกับทั้งบอร์นมัธและนักเตะอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ห้ามประมาทหงส์แดงเป็นอันขาด เพราะถ้าพวกเขาเอาจริง สถานการณ์ก็พร้อมเปลี่ยนแปลงแน่นอนสำหรับเซเมนโยนักเตะมีค่าฉีกสัญญาที่ 65 ล้านปอนด์ภายในวันที่ 10 มกราคมนี้ครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ